สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านเดี่ยวหลุดจองนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ราคาไม่ถึง 2 ล้านนะคะ ทุกท่านบนพื้นที่ 56 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสวยๆเลยนะคะ หลังมุมด้วยค่ะ อยู่ในโซนรังสิตคลอง 13 นะคะ หมู่บ้านซื่อตรง ขนาดพื้นที่ 56 ตารางวา มีพื้นที่จัดสวนข้างบ้านด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,990,000 บาท ราคานี้ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง และฟรีมิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำด้วยค่ะทุกท่าน ผ่อนชำระเดือนละประมาณ 10,000 บาทนะคะ จำนวน 30 ปีค่ะ ดอกเบี้ยก็คำนวณอยู่ที่ประมาณ 3.5% นั่นเองค่ะทุกท่าน กว้างขวางนะคะ บ้านเลขที่ 58/235 ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีที่จอดรถนะคะ 2 ที่จอดรถเลยค่ะ และมีครัวครบพร้อมอยู่อาศัยได้เลย บ้านหลังนี้นะคะ หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ ค่าส่วนกลางเพียงเดือนละ 200 บาทเท่านั้นค่ะ ในหมู่บ้านนะคะ เงียบสงบเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ ทำเลโครงการติดถนนใหญ่รังสิตนครนายกคลอง 13 นะคะ เข้าออกได้หลายเส้นทาง วงแหวนกาญจนาภิเษก ทางด่วนบางปะอิน บางนาค่ะ นี่เป็นพื้นที่ข้างบ้านนะคะ เป็นพื้นที่ที่จัดสวนหย่อมไว้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ใช้สอยกันได้กว้างๆเลยค่ะ น่าอยู่อาศัยมากนะคะ ตัวบ้านก็สวย ราคา 1,990,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาถูกมากๆค่ะทุกท่าน รับชมภายในกันนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างค่ะ สวยเลยนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะ มีครัวเรียบร้อย มีห้องโถงกว้างๆด้วยนะคะ ขึ้นชั้น 2 กันต่อนะคะทุกท่าน อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ ท่านสามารถติดต่อผู้ขายเพื่อเข้านัดชมได้เลยนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ สามารถนัดติดต่อชมพื้นที่จริงได้ตลอดเลยนะคะ นัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้าค่ะ ก่อนเดินทางไปดูพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิป หรือจะปรึกษาด้านการยื่นกู้นะคะ ท่านก็สามารถโทรคุยกันได้โดยตรงเช่นกันค่ะ สำหรับในวันนี้ JK โนลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ